Dancing with the devil.
เฮ้ย จะบอกป้ายังไงดีเนี่ย ต้องโดนป้าดุแน่เลยอ่ะ งานก็ยังหาไม่ได้ แถมคนตกงานเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะ เฮ้ยทำยังไงดีอ่ะ จะบอกยังไง จะหางานที่ไหน จะทำยังไงดีอ่ะ
หยุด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 เลย ดูสิ เครียดจนหน้าโทรมหมดแล้วเนี่ย
หน้าส้มเหรอ
อืม
เฮ้ย เฮ้ยทำไงอ่ะ อ้าวนึกว่าจะแต่งให้พี่
จะหยิบมาแต่งให้พี่นั่นแหละ
เฮ้ย แต่พี่แต่งหน้ามาแล้วนะ
แต่งซ้ำได้เติมได้ระหว่างวันนะ บางเบาขนาดเนี้ย
สวยยัง
สวยและ
ไหนขอดูหน่อย เฮ้ย สวยจริงด้วยอ่ะ มา พี่ขอแต่งให้นาเดียบ้าง
มันเปื้อนไหมเนี่ย
เฮ้ย ไว้ไม่เปื้อนนี่ไงตรงนี้ไง
อ้าวนาเดีย
พี่ใหญ่
แน่อย่าบอกนะว่า เราสองคนน่ะ
บ้า ไม่ใช่ ดูออกเหรอคะ
<laughs> นี่ยังถามไม่จบเลยบอกหมดแล้วเนี่ย
เอาเหรอ
เป็นแฟนกันก็ไม่บอก ปล่อยพี่เครียดตั้งนาน
แหม พี่ใหญ่ก็เหมือนกันนั่นแหละที่หน้าตึกเมื่อวานอะเห็นหน้า
หยุดเลย คืองี้พี่กับมังกรอะไม่ได้เป็นอะไรกันนะ
อืม
บอกน้องเขาไปสิ
ไม่ได้เป็นอะไรกัน
เห็นไหมล่ะ
แต่กำลังจะเป็น
อุ๊ย
ปีหน้า ป๊าจะจัดงานแต่งให้ แต่ว่า กูน่าจะหาทางออกแก้ไขปัญหาได้แล้วแหละ
จัดการยังไงอะ
พี่ใหญ่ไม่ต้องห่วงเรื่องป้าพี่หงอ่ะเดี๋ยวนาเดียจัดการเอง
จริงๆหงก็ว่าจะบอกพี่ใหญ่ตั้งนานแล้วอะค่ะ แต่พี่ใหญ่ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ยังไงหงกับพี่มังกรก็เป็นแค่พี่น้องกันค่ะ
รู้แล้วนะ
เฮ้ย
แล้ว นั่งมาตั้งนานนี่ไม่หิวกันหรอ ไม่สั่งกับข้าวอ่ะ
โอ้หิวแล้วว่า
เอออยู่เหมือนกันลืมเลย
โอเคงั้นกินอะไรกันนะ
อืม
โอเค
อ้าวใหญ่
ได้
มาทานร้านนี้ด้วยเหรอ
เออ ใช่ครับ พี่นายมากับเพื่อนเหรอครับ
เปล่าอ่ะพี่มาคนเดียวครับ
งั้นดีเลยค่ะนั่งด้วยกันไหมคะ เนี่ยที่ว่างพอดีเลยค่ะ เอาเลยค่ะ
ได้สิ
ครบห้าที่พอดีเลย
เออพี่นายประชุมเพิ่งเสร็จเหรอครับ
อ๋อใช่ครับก็เลยว่าจะแวะมาหาอะไรกินซะหน่อย บังเอิญจังเลยเนาะ
บังเอิญมากเลยครับ
นี่เลยขนมจีบกุ้งของโปรดของใหญ่
ขอบคุณครับ
มึงกินไม่ได้นี่ มึงแพ้กุ้งเนาะ
กูไม่ได้แพ้
นี่ใหญ่แพ้กุ้งแต่เมื่อไหร่อะ ทำไมพี่ไม่เห็นรู้เลย ไม่เป็นไรงั้นเอานี่ไปแทนขนมจีบปูแสนอร่อย
ปูก็ไม่ได้ครับ มึงกินไม่ได้หมดเลยเนาะ แพ้หมดเลย กินให้
กินได้
ไม่ได้ครับ
นี่
หยุดได้แล้ว ทั้งคู่อะ ต่างคนต่างกินแล้วกัน แล้วก็กุ้งกับปูอะ ไม่ได้แพ้นะ
ก็นึกว่าแพ้ เห็นกินแล้วผื่นขึ้น
เรากินกันดีกว่าเนาะ อาหารจะเย็นหมด
อืมอร่อย อร่อยมากเลย บังเอิญจังเลยนะครับ แถวนี้มีร้านอาหารตั้งเยอะแยะ แต่ดันมาเจอร้านเดียวกันได้
ก็นี่มันร้านประจำของพี่ ถ้าพี่จะมาทานเนี่ย ก็ไม่แปลกนี่ครับ
พี่พูดตรงๆดีกว่าครับ พี่คิดจะจีบใหญ่เหรอ
อืม ถ้าพี่จะจีบใหญ่เนี่ย จะทำไมล่ะครับ
ยากหน่อยนะพี่ พอดีผมมาก่อนอะ
ไอ้ ที่บอกว่ามาก่อนเนี่ย ถึง10 ปีไหมครับ ขอโทษทีนะ บังเอิญว่าบ้านพี่กับบ้านใหญ่เนี่ยเป็น partner ทางธุรกิจกัน เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยก็คงได้เจอกันบ่อยๆแล้วอีกอย่าง ตอนนี้พี่ก็กลับมาทำงานที่เมืองไทยแล้วด้วย ยังไงก็ พยายามเข้านะครับ พี่จำได้ว่า ใหญ่ก็สั่งเหมือนเดิมตลอดเลยเนาะ
ก็มันอร่อยนี่นะ
<laughs> จริงไม่เถียงเลย อืม ใหญ่ เดี๋ยวให้พี่ไปส่งเนาะ
เฮ้ย ไม่เป็นไรดีกว่าพี่นาย มันคนละทางกันอะ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่เมื่อก่อนพี่ก็ยังไปส่งได้เลยนะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมไปส่งใหญ่เอง
ให้มังกรไปส่งก็ได้พี่ พอดีขามาก็มาด้วยกันอะ เออหงนาเดีย จะไปไหนต่อปะให้พี่นายไปส่งไหม
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพอดีเราจะไปเที่ยวกันต่ออะค่ะ
โอเค งั้น แยกย้ายเนาะ
งั้นก็ อย่าไปซนที่ไหนละสองคนเนี้ย
จ้าพี่มังกร
พี่มังกรก็ดูแลพี่ใหญ่ดีๆล่ะเข้าใจไหม งั้น
เออไปเถอะ
พวกเราไปแล้วบ๊ายบาย
เจอกันนะคะ
ไปก่อนนะครับ
ไป
หน้าสุดเลย ว้าว
เล่นต่อไปขอเลือกเองได้ปะวะ
เอาดิ มึงอยากเล่นเครื่องเล่นอะไรต่อวะ
ไป ไม่สนุกเหรอ?